ภาพ Galaxy A ห้าหก เตรียมได้ One UI เจ็ด ตั้งแต่แกะกล่อง ก่อนหน้านี้ Galaxy A ห้าหก ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ ที ยู วี Rheinland ซึ่งจะมาพร้อมกับ Galaxy A สามหก และ Galaxy A สองหก ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลใหม่จาก เอฟ ซี ซี ของอเมริกา ออกมาเผยเพิ่มเติมว่า Galaxy A ห้าหก จะแกะกล่องมาพร้อมกับ One UI เจ็ด บน Android สิบห้า โดยที่ เอฟ ซี ซี ได้เผยข้อมูลของสมาร์ทโฟนโมเดล เอส เอ็ม ขีด เอ ห้าหกหก อี ซึ่งจะเป็นหนึ่งในรุ่นของฝั่งที่ขายในเอเชียและตะวันออกกลาง โดยเราจะเห็นถึงภาพหน้าจอที่บอกถึงโมเดลรุ่น และก็จะเห็น ยู ไอ ด้านบนที่มุมขวาว่าเป็น ยู ไอ ของ One UI เจ็ด นั่นเองครับ โดยข้อมูลอื่นๆของ Galaxy A ห้าหก ที่เผยผ่าน เอฟ ซี ซี คือจะรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี มีบลูทูธ ห้าจุดสาม และมีชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ด้วยครับ โดยการเปิดตัวของ Galaxy A ห้าหก รวมถึง Galaxy A Series รุ่นใหม่คาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนครับ